มาตามหากระรอกเอ้ยนี่ไงกระรอกมันจะอยู่บนต้นสนนี้ต้นสนหน้าบ้านเนี่ย ไปยืนดูตรงนู้นแล้วไปเปิดนี้เตี่ยเปิดบ้านละไปดูเตี่ยนี้เตี่ยอยู่อยู่ สวัสดีด้วยนะสวัสดีเตี่ยด้วยนะ เบ้ย เพื่อนกันเหรอ ไป ไป หาอะไรเจเจหาอะไร
ป้า ป้าครับ ดูเบบีไว้ก่อนไอ้เจจะแกล้งไอ้ติ๋ว
อ่ะ
เจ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 คันเป็นหมาป่ะ
หาอะไรเจเจ ไปไหนหาอะไรหาอะไรโหหาทำท่าเฮงเจียเหรอ
ป๊าป๊าไหนที่ จิ้งจกอ่ะ
อยู่ในบ้านนี้ไปดูดิอยู่ในห้องป่ะ
ไม่มี
<laughs>
ป๊าป๊า